ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมรายการของเรานะฮะและเหลือเวลาอีกเพียง3วันเท่านั้น 3วันนี่คือวันนี้พรุ่งนี้และมะรืนนี้สำหรับครัวคุณต๋อยยก
ครับ
ยกทัพ
ทัพ
ครับเราอยู่กันที่เซ็นทรัลเชียงรายนะครับลานโปรโมชั่นชั้น1 3วันสุดท้ายครับวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้วันสุดท้ายคือ16
ใช่ครับ
กุมภาพันธ์ครับ
ครับ
ครับผมวันที่16คือวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ
วันที่15คือ
คือวันเสาร์
วันที่14คือวันนี้
คือวันศุกร์
อ่ะครับ
วันวาเลนไทน์ครับ
โอ้ย
อ่ะครับ ผมรักอ่านนะครับ
โอ้ไม่เอา
นี่ ดูดิเขาบอกรัก
เอาอา วันวาเลนไทน์มันเป็น
มีเมียแล้วมีเมียแล้ว
อ๋อ มัน
ไม่ใช่
มีเมียแล้วไม่เอามีเมียแล้วไม่เอา
ไม่แล้ว มีเมียแล้วไม่เอา
ส่วนใหญ่เวลาที่ฝรั่งเขาพูดความรักตรงนี้จริงๆมันเป็นความรักที่ว่า เป็นแฟนกันเป็นอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วถ้ามาเป็นประเทศไทยจริงๆก็ความรักที่ว่านี้ให้ได้หมดนะไม่
แม่รักลูกลูกรักพ่อพ่อรักอาได้หมด
ได้หมด มันเป็นความรักที่มอบให้กันด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ว่าจะให้ใครก็มีค่าทั้งนั้น
ครับ
ครับ
ดอกไม้ที่มอบให้เสียงหวานๆที่พูดถึงคำพูดดีๆที่ให้แก่กันมีค่าหมด
ครับ
อย่างน้อยที่สุดมันมีค่ามากกว่าการอยู่เฉยๆ
ครับ
เกิดคนคนหนึ่งที่อยู่กับเราหรือคนที่เรารู้จักด้วยแล้วเขามีความรู้สึกกับวันวาเลนไทน์แล้วเราก็เฉยๆมันเพราะเราคิดว่ามันไม่สำคัญเรานะเราคิดว่าไม่สำคัญ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาคิดว่ามันสำคัญเราควรพูดไหมล่ะ เราควรแสดงความรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าบางคนบอกไม่เอาเพราะฉันไม่เป็นอย่าเป็นเลยครับเป็นแบบนั้นก็คือเป็นตัวเองแล้วก็เห็นกับตัวตลอดไปมันอาจจะน้อยไปนิดนึง
ใช่ ครับ ฮะ
ให้บ้างนะครับมีเมตตาบ้างจะมีค่ามากๆเลย
ครับ เมื่อเช้าผมก็ได้แสดงออกกับแม่
ได้ยังไงครับ
ผมแสดงรักแม่เลยครับ
ดีมากครับ
เอาเงินมา
ครับ
50,000ครับโดยที่ไม่บอกแม่
ลักนะลักขโมยไม่ใช่ครับโอ้ยอย่าลืมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครัวคุณต๋อยยกทัพเซ็นทรัลเชียงรายเหลืออีก3วันวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้เท่านั้นเองนะครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมามอบกันนะครับเป็นเรื่องราวผลไม้ที่สื่อถึงความรักเนี่ยวันนี้วันแห่งความรักเนี่ยเขามีนะฮะแล้วมันมีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าเป็นอย่างนั้นด้วย
ครับ ครับ โห มี คือผลไม้เนี่ยครับก็ผลไม้บางชนิดนะบอกว่าบางชนิดนะครับเขาจะเป็นตัวแทนแห่งความรักครับเช่นแบบสตรอเบอรี่เนี่ยครับคือสีแล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยมันจะเหมือนหัวใจนะมันจะเหมือนรูปหัวใจอะครับนอกจากนั้นแล้วนอกจากสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยยังมีอื่นๆอีกนะครับแล้วก็มีความเชื่ออีกเล็กๆน้อยๆ
ใช่
อันแรกเลยฮะแอปเปิลครับแอปเปิลเป็นผลไม้สีแดงครับที่ได้รับความนิยมสำหรับใช้เป็นสัญลักษณ์ในการขอความรัก โดยตั้งแต่อดีตนะครับฝ่ายชายเนี่ยจะโยนแอปเปิลไปตรงหน้าฝ่ายหญิงสาวที่เขาชอบถูกตาต้องใจเพื่อเป็นการสารภาพว่าเฮ้ยผมมีใจให้คุณนะซึ่งถ้าหากฝ่ายหญิงนะครับเขา เก็บแอปเปิลขึ้นไปเนี่ยก็สามารถตีความได้เลยว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย สนใจเราเช่นกันนี่
หมายถึงเมืองนอก
เมืองนอกเมืองนอก
เขาจะแชร์เปิ้ลถ้าเมืองไทยคงจะโยนพุทราให้นะฮะ เราไม่มีแอปเปิลอ่ะแต่ว่ามัน
ทุเรียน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 
โอ้โหไม่ไหวฮะแต่มันมีความเชื่องั้นจริงๆว่าหนึ่งสีมันแดงด้วย
ฮะ สีมันแดง
สองรูปร่างมันมีความมันเงาแล้วก็มีความรู้สึกของความหวานอมเปรี้ยวนิดๆคนก็เลยจะชอบว่ามันแทนความรักได้
ครับ คือ ผมว่ามันทรงมันก็คงจะคล้ายๆกับหัวใจบางนิดๆเวลามันผ่าครึ่งอ่ะก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มองได้ว่านี่คืออีกหนึ่งความรัก
ใช่ สำหรับอีกที่หนึ่งอีกขนบธรรมเนียมอีกประเพณีหนึ่งก็คือทับทิมทับทิมนี่มันเป็นตัวแทนของการแต่งงานและก็การเจริญพันธุ์ในธรรมเนียมของชาวโรมันนะฮะ
ทับทิม ครับ ฮะ
ท่านนึกถึงเมืองจีนใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้นี่พูดถึงโรมันเลยนะโรมันสมัยก่อนก็ถือว่าทับทิมเป็นผลไม้ที่แสดงถึงการ
แต่งงานการมี
แต่งงาน
อืม
คู่ครองเจ้าสาวเนี่ยจะถูกแต่งตัวด้วยมงกุฎนะครับที่ร้อยด้วยเขาร้อยด้วยกิ่งของทับทิมนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อสื่อให้เห็นว่าเจ้าสาวเนี่ยมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนกับเทวีนาน่าครับผู้เป็นพรหมจารีแต่สำหรับธรรมเนียมของชาวจีนเนี่ยถือว่าต้นทับทิมเนี่ยเป็นไม้มงคลครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการเจริญพันธุ์ความหมายหมายถึงว่าการมีลูกหลานมากเหมือนดั่งเม็ดทับทิมครับจึงนิยมให้ผลทับทิมเนี่ยเป็นของขวัญให้แก่บ่าวสาวในพิธีแต่งงานเพื่ออวยพรบอกว่าให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
กิ่ง ทับทิม ในวัฒนธรรมเก่ายังไงก็ตามต้องมีลูกเยอะต้องมีลูกมีหลานมีอะไรเยอะๆวันนั้นก็ถือว่าดีมันช่วยครอบครัวได้อะไรก็ตามทับทิมต้นหนึ่งออกตั้งหลายลูก
นี่ ใช่ครับ ครับ
ครับ
และในหนึ่งลูกมีตั้งไม่รู้กี่ร้อย
หลายเม็ด
ครับใช่ครับ
ร้อยเมล็ดนะฮะส่วนอีกอันหนึ่งฝรั่งอีกเหมือนกันหรือจีนด้วยก็ไม่ทราบพีช
ครับ พีชเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมนำมาเป็นผลไม้ประดับสำคัญในงานพิธีมงคลสมรสนะฮะตามความเชื่อและฮวงจุ้ยของชาวจีนเนี่ยเป็นตัวแทนของความรักนะฮะลูกพีชนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวหรือรู้จักกันด้วยคำแทนผลไม้นี้ว่าเป็นโชคแห่งความรักครับลูกพีชเนี่ยยังเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการสารภาพรักนะครับประโยคนึงผมว่าคุณผู้ชมเคยได้ยินคือ
นี่
I peach you I peach you หมายถึงว่าฉันชอบเธอนะนี่เนื่องจากว่ารูปร่างของลูกพีชครับมันก็จะคล้ายๆหัวใจเหมือนกันเขาก็เลยเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่เอามาบอกเรื่องของความรักครับ
มาไทยๆบ้างดีกว่ามาแถวนี้เอเชียบ้างเลยนะฮะลำไยท่านผู้ชม
<laughs> ลำไยเนี่ยด้วยความว่ารสชาติเขาหวานฉ่ำอะฮะทำให้ลำไยเนี่ยครับถูกแทนความหมายเกี่ยวกับความรักคือ ขอให้คุณมีความรักที่หวานชื่นฉ่ำนะความรักไม่แห้งเหือดไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแล้วก็ลำไยใช้ประกอบสำหรับประกอบพิธีสู่ขอหญิงสาวในเมืองจีนด้วยนะฮะ
ใช่
และลำไยในภาษาจีนเนี่ยความหมายหมายถึงดวงตามังกรครับ
ครับ
เป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้จีนจึงแสดงถึงความเป็นผู้นำอำนาจวาสนาด้วย
ถ้ามีเอาไปให้เขาถ้าไม่มีเอาใจและเอาคำพูดที่ดีไป
ครับ ครับ
อันนี้สำคัญอย่าอยู่เฉย
ครับ
จะบอกว่า
ๆการอยู่เฉยๆไม่ดีแน่นอน
แอปเปิลอันเนี้ย
ทับทิม
ทับทิมลูกพีชเนี่ยยังพอได้แต่ถ้าในประเทศไทยสตรอเบอรี่กับลำไยเนี่ย มันบ่งบอกในภาษาแบบว่าในภาษาของพจน์อานนท์กันแล้วกันนะ ลำไยนี่ก็คือรำคาญ ยุคปัจจุบันนะลำไยเนี่ยคือเวลาพูดอะไรเยอะแหมเพื่อจะมาลำไย
อ๋อ อ๋อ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 
คือฉันรำคาญนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สตรอเบอรี่เนี่ยเป็นความแบบว่าเหมือนโกหกหลอกลวงเธออย่ามาสตอใส่ฉัน
เออ เออเออเออ
เข้าใจไหมคุณใจผมขา
เข้าใจครับแต่เดี๋ยวผมจะไปบอกคุณพจน์อานนท์ว่าคุณว่าเขานะครับ
<laughs>
ผมจะบอกใครจะว่าไงช่างมันอยู่ที่ใจและวิธีการของเราแล้ววันนั้นถ้าท่านเอาสตรอเบอรี่ให้เขาไปแล้วท่านบอกว่าเธอมันช่างงดงามเธอ
ใช่
อืม
มันช่างหอมหวานและอมเปรี้ยวนิดๆเหมือนสตรอเบอรี่เหลือเกินผมว่าเขาไม่โกรธหรอก
อืม อืม ใช่
ไม่โกรธ
อร่อยจริง
ขอลูก
ดูซี่ดูซี่กำลังจะเอาไปให้ก้อยเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย
ลูกเดียวลูกเดียว
อย่าพลาดนะครับ
ครับ
3 วันสุดท้ายวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ครัวคุณต๋อยยกทัพเซ็นทรัล
เชียงราย
เชียงรายพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ แกงเนื้อน่องลายใบยี่หร่าพริกขี้หนูครับ ความร้อนแรงนี่มันได้จากเครื่องของมันอยู่แล้วนะครับ
ชื่นใจมาก
ครับ
เครื่องทุกอย่างที่ใส่ลงไปเนี่ยมันถึงรสถึงชาติ
คุณอานี่ก็หลานนี่ก็หลาน